สวัสดีครับ ชุมชนคนรักมีดเหน็บไทย วันนี้ผมมีมีดมาให้พี่ให้น้องได้ดูกัน3เล่มครับ แต่ละเล่ม อาจจะไม่เหมือนกันครับ เพราะเป็นมีดคนละทรง เดี๋ยวผมจะให้พี่ให้น้องได้ดูเล่มแรกเลยนะ ซึ่งเป็นมีดกุละค่า ครับ มีดกุละค่า ล่าสุดของชิ้นงานครับ เป็นมีดขนาด12นิ้ว ขึ้นรูปจากเหล็กแหนบครับ นี่ครับ เป็นมีดกุละค่า ขนาด12นิ้วครับ ขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ ด้ามและฝัก ทำด้วยรากไม้ประดู่ครับ รากไม้ประดู่ ดำครับ เป็นงานที่ไม่ได้ทำสี งานดิบๆของไม้เลยครับ ก่อนอื่นผมจะให้พี่ให้น้องได้ดู ภายนอกของงานก่อนครับ มีดกุละค่า ขนาด12นิ้ว ด้ามและฝัก ทำด้วย รากไม้ประดู่ครับ นี่ครับปลายฝัก ครอบฝัก ด้านปลาย อัดด้วยสแตนเลสขนาด1มิลครับ ครอบกันแตกครับ ส่วนครอบ safety ก็อัดด้วยสแตนเลสขนาด 1 มิลเช่นกันครับ เป็นครอบ safety สำหรับ safety สามารถ ติดได้ ทั้งซ้ายและขวาครับ ท่านใดถนัดขวาให้ติดทางขวาครับ ท่านใดที่ ถนัดซ้ายให้ติดด้านซ้ายครับ เพราะ safety สามารถติดได้ทั้งซ้ายและขวาครับ ด้าม กันชนหลัง อัดด้วยสแตนเลสสองข้างข้างละ 8 มิลเช่นเคยครับ ส่วนกันชนด้านหน้า อัดด้วยทองเหลืองครับ สองข้างข้างละ 7 มิลครับ ฝังหมุดทองเหลืองขนาดใหญ่ 3 ตัวครับ แข็งแรงครับ ส่วนฝัก อัดหมุดทองเหลืองตลอดแนวเช่นเคยครับ สำหรับเล่มนี้เป็นหมุดคู่นะครับ ตลอดแนว ด้านล่างก็เหมือนกันครับ สวยงามครับ กุละค่าขนาด 12 นิ้ว กันชน ด้านหลัง ดูครับ กันชนคอมีด และครอบ safety ติดตาไก่ หกเหลี่ยมข้างละ 3 ตัวครับ อันนี้ 2 ส่วนปลาย 1 ครับ เป็นตาไก่สีชานะครับ ข้างละ 3 ตัวครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ให้น้องได้ดู ภายในของมีดครับ สำหรับมีดเล่มนี้ น้ำหนักโดยรวม อยู่ที่ 1 กิโล 2 ขีดครับ น้ำหนักโดยรวมนะครับ เฉพาะเล่มมีด 9 ขีดครับ เวลาถอด safety เราดึงมีดออกทันทีเลยครับ นี่ครับกุละค่าขนาด 12 นิ้วครับ ตัวใหม่ล่าสุดของช่างสุพลครับ เป็นงานทิ้งผิวไฟนะครับ ตีร่องเลือด 1 เส้นครับ ติดโลโก้ตองเก้า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของศาสตราวุธมีดไทยครับ ทำขึ้นที่บ้านดอนบมหมู่ที่ 10 ครับ สัน หนา 7 มิลครับ เหล็กแหนบ ไล่เลียวปลาย จะลองคมให้พี่ให้น้องดูครับ คมหวานจิ๋วครับ ดูดีๆนะครับงาน คอมีดด้านหน้า อัดด้วยทองเหลืองครับสองข้างข้างละ7 มิล ส่วนคอมีด ท้ายด้าม อัดด้วยสแตนเลส สองข้างข้างละ8 มิลครับ ล่าสุดครับตัวใหม่กุลค่า เดี๋ยวผมจะให้พี่ให้น้องได้ดูอีกเล่มต่อไปครับ สำหรับมีดเล่มนี้ กันชนหน้ากันชนหลังติด safety ครอบ safety ครอบปลายกันแตกอัดด้วยสเตนเลสสองข้างครับ เป็นสเตนเลสขนาด 1 มิลครับ เปิดราคาไว้ที่ 4,700 บาทครับ ยังไม่มีเสื้อกั๊กครับ แข็งแรงครับใช้งานปกติผมประกันให้ 1 ปี ฝักและด้าม ลากประดู่ดำครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ให้น้องได้ดูอีกเล่มต่อไปครับ สำหรับเล่มนี้เป็นมีดบาลังครับ ขนาด 13 นิ้ว สำหรับเล่มนี้มีเสื้อเกาะพร้อมเลยครับ มีดบาลังขนาด 13 นิ้ว น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 9 ขีดครับ เฉพาะเล่ม 6 ขีด ขึ้นรูปจากเหล็กใบผานไถครับ ด้าม และฝัก ทำด้วยไม้มะค่าครับ เป็นมีดบาลัง ติดเสื้อเกาะ มีที่ร้อยเข็มขัดให้ เรียบร้อยครับเล่มนี้ ดูครับหน้าตาศิลักษณ์ของมีดบาลังช่างสุพลครับ ด้ามฝักทำด้วยไม้มะค่า เสื้อเกาะ ทำด้วยหนังแท้นะครับ เวลาเดินป่าล่าสัตว์ มีที่ร้อยเข็มขัด เพื่อความมั่นใจครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ให้น้องได้ดูภายในของมีดครับ เช็ดน้ำมัน มีดบาลังขนาด 13 นิ้วครับ ขึ้นรูปจากเหล็กใบผานไถ เป็นงานทิ้งผิวไฟครับ ด้าม และฝัก ทำด้วยไม้มะค่า ส่วนใบทำด้วย เหล็กใบผานไถครับ มีความหนาอยู่ที่ 5 มิลครับ เป็นงานทิ้งผิวไฟ เดี๋ยวผมจะลองคมให้พี่ให้น้องได้ดู คมมากครับหวาน ใช้งานได้จริงครับขชับมือครับขนาด13นิ้ว ฟันได้แบบตอบโจทย์เลยครับ เดินป่าล่าสัตว์ ติดหน้ารถไปไหนถึงไหนถึงกันครับ บาลังขนาด13นิ้วครับ กันชนหน้า อัดด้วยทองเหลืองครับ สองข้างข้างละ7 มิลครับ ตีร่องเลือด2เส้น ติดโลโก้ตองเก้า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของศาสตราวุธมีดไทยเช่นเคยครับ บาลังครับขนาด13นิ้ว หากท่านใดสนใจมีด บาลัง เดินป่าล่าสัตว์ สำหรับมีดเล่มนี้ผมเปิดไว้ที่ 2,800 บาทครับ ตาไก่ สีดำครับ ข้างละ2ตัวครับ เสื้อเกาะ ทำด้วยหนังแท้ครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ให้น้องได้ดูอีกเล่มต่อไปครับ สำหรับเล่มนี้ เป็นมีดปลดตายครับขนาด9นิ้วครับ นี่ครับ หน้าตาภายนอกของมีดครับ ด้าม ทำด้วยไม้มะค่าแต้ ฝักก็เช่นกันครับ สีดำสนิทติดทนนานโดยไม่ต้องทำสีครับ สวยงามครับไม้ ดิบๆแบบธรรมชาติ ปลดตายขนาด9นิ้วครับ ติดเสื้อเกราะให้พร้อมเลยครับ สำหรับท่านใดที่ชอบร้อยเข็มขัด ทำด้วยหนังแท้ครับเสื้อเกราะ สำหรับมีดเล่มนี้น้ำหนักโดยรวม อยู่ที่8ขีดครับ เฉพาะเล่ม6ขีดครับเป็นมีดปลดตาย เดี๋ยวผมจะเปิดให้พี่ให้น้องได้ดูภายในของมีดครับ ติดน้ำมันครับ นี่ครับ มีดปลดตายขนาด9 นิ้วครับ ขึ้นรูปจากเหล็กแหนบครับ เจาะรูด้านหลังเผื่อบางท่านอยากจะร้อยสาย มีกันชนหน้าอัดด้วยสแตนเลส สองข้างข้างละ8 มิลครับ สันหนา6 มิลครับไล่เลียวปลาย สวยงามครับ เฉพาะคนที่ชอบมีดสายตรงไม่คดไม่งอ ไม่กินเฉียงครับ มีดเล่มนี้ เดี๋ยวผมจะลองคมให้พี่ให้น้องดูครับ คมครับคมมากเลย มีดปลดตายขนาด9 นิ้ว ตีร่องเลือด2 เส้น ติดโลโก้ตอง9ครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของศาสตราวุธมีดไทย ทำขึ้นที่บ้าน ดอนบมหมู่ที่10ครับ สวยงามครับมีดทุกเล่ม เป็นงานตีร้อนครับชุบด้วยน้ำมันเครื่องครับ รับประกันให้1 ปีครับ ความแข็งแรงทนทาน ถ้าบิ่นหรือบานเบี้ยว ส่งกลับมาเลยครับผมเคลมให้ครับ เคลมไม่ได้ผมเปลี่ยนเล่มใหม่ให้เลยครับ สำหรับมีดผมครับ หากท่านใดสนใจมีดปลดตาย9 นิ้ว ขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ สำหรับเล่มนี้เปิดไว้ที่ 2,500 บาท มีดเล่มนี้ มีเสื้อเกราะให้พร้อมเลยครับที่ร้อยเข็มขัด สวยงามมากครับ มีตาไก่2 ตัวครับ ข้างละ2 ตัว ติดเสื้อเกราะทำด้วยหนังแท้ครับ ติดหมุดทองเหลืองตลอดแนวเช่นเคยครับ ด้านหลังก็เช่นกันครับหมุดทองเหลืองขนาดใหญ่3 ตัวครับ สำหรับทริปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมาก ผมมีมีดแค่3เล่ม ทริปต่อไปถ้าผมทำเสร็จ ผมจะเอามารีวิวให้พี่ให้น้องได้ดูอีกนะครับ สำหรับมีด3เล่มนี้ เป็นมีดหลุดจอง หากท่านใดสนใจ โทรมาเลยครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปครับ สำหรับทริปนี้ สวัสดีครับ